ทุกคนมีสิทธิ์เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจื้อยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกู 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 อย่างมีความสุข สวยขยี้ใจยามเย็นๆเลยครับ 200 บาทครับ สวยๆงามๆยามเย็นๆเลยครับ รายการที่หนึ่งครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับ 200 บาทก็เอื้อมถึงครับ รายการที่สองครับ เป็นพระสังกัจจายน์หล่อโบราณครับ เปียกทองคำครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ 200 บาทครับ เช่าสององค์ 300 บาทครับ บางบางเบาเบาๆครับ ยามเย็นๆครับ รายการที่สามครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ สวยทุกมุม สวยทุกองศาครับ รายการที่สี่ครับ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ พระกิ่งสิทธัตโถครับ พระกิ่งสิทธัตโถครับ เนื้อสวยๆเลยครับ ออกเนื้อเงินเลยครับ น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้าครับ รายการที่ 5ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับ รายการที่ 6ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับมันๆเลยครับเนื้อโลหะครับ รายการที่ 7ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อมันๆเลยครับ200 บาทครับ ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ200 บาทก็โน้มลงมาได้ครับ รายการที่ 8ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะครับน่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้าครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ มี2องค์ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ไม่แพงไม่แรงอย่างที่คิดครับ ปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะครับเนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ 9ครับเป็นเสือหล่อโบราณครับ น่าจะเป็นเสือหลวงพ่อบุญมีครับ วัดเขาสมอคอนครับจังหวัดลพบุรีครับ เสือหล่อโบราณเก่าครับเนื้อโลหะ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 10ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแน่นๆมันๆเลยครับด้านหลังปีๆเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็200 บาทครับ รายการที่ 11ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า จัดไปได้เลย200 บาทครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่12ครับเป็นพระสังกระจายหล่อโบราณครับ ใต้ฐานก้นดินไทยครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับขึ้นสนิมเขียวเลยครับ สังกระจายอิ่มไม่มีอดครับเหลือกินเหลือใช้ครับ รายการที่13ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่14ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อมันๆเลยครับเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่15ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆมันๆเลยครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่16ครับเป็นพระปิดตาครับ หล่อโบราณหลังยันครับ เนื้อทองแดงเถื่อนครับ มี2องค์ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ปิดตาหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อโลหะครับ รายการที่17ครับเป็นพระสมเด็จครับ ด้านหลังปั๊มรูปเจดีย์ครับปั๊มหมึกครับ น่าจะเป็นรูประฆังครับ น่าจะเป็นสมเด็จ100 ปีครับวัดระฆังครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ รายการที่18ครับ เป็นพระหล่อโบราณครับพระพุทธหล่อโบราณครับเนื้อโลหะเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่19ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนุ่มๆเลยครับ ด้านหลังปั๊มหมึกรูประฆังครับ วัดโคสิตารามครับ สวยสวยงามงามเลยครับนุ่มๆแน่นๆเลยครับ รายการที่20ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะกลับเลยครับ ขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ รายการที่21ก็เป็นพระสมเด็จ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ รายการที่22ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ ด้านหลังปั๊มหมึกรูประฆังครับ สวยสวยนวลนวลนุ่มนุ่มเลยครับ แน่นแน่นเลยครับ เนียนเนียนเลยครับ รายการที่23ครับเป็นพระสังกัจจายหล่อโบราณครับเนื้อโลหะครับ สวยสวยเก่าเก่าอย่างนี้ก็200 บาทครับ ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ200 บาทก็โน้มลงมาได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่24ครับเป็นพระขุนแผนครับ ขุนแผนเนื้อดินลงรักเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ กรอบแตกลายงาเลยครับ เก่าไม่เก่าครับ ขุนแผนมหาเสน่ห์ครับ รายการที่ 25 ครับเป็นพระสมเด็จเนื้อสามกษัตริย์ครับ ด้านหลังเป็นคาถาชินบัญชรครับ สมเด็จ เนื้อสามกษัตริย์พร้อมเลี่ยมเลยครับ พร้อมบูชาเลยครับ สวยงามครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่ 26 ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 27 ครับเป็นพระยอดธงครับ เนื้อชินตะกั่วครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าๆค่ำๆเลยครับ เลี่ยมก่อพร้อมบูชาครับ พระยอดธงครับ รายการที่ 28 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่ 29 ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับ สมเด็จพิมพ์7ชั้นอกล่องหูบายสีครับ วัดเกศชัยโยครับจังหวัดอ่างทองครับ รายการที่ 30ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ นั่งฐานบัวครับ สวยๆเลยครับ น่าจะเป็นพิมพ์นิยมครับ รายการที่ 31 ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่32ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ น่าจะออกวัดทุ่งน้อยครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่33ครับเป็นพระสมเด็จครับ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลแน่นๆเลยครับด้านหลังปั๊มรูปเจดีย์ครับ สวยงามอย่างนี้ก็200 บาทครับ รายการที่34ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่35ก็เป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ พิมพ์7ชั้นอกล่องหูบายสีครับ เนื้อนุ่มๆเลยครับแน่นๆเลยครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่36ครับเป็นเหรียญหล่อ ประภามณฑลหลวงปู่สุขครับ เนื้อชินตะกั่วครับออกชินเงินครับ สวยงามอย่างนี้ก็200 บาทครับ รายการที่37ครับเป็นพระกิ่ง ดีดน้ำมนต์ครับ หล่อโบราณครับเนื้อโลหะครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ พระกิ่งดีดน้ำมนต์ครับ รายการที่38ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับเนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่39ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณ พระแม่นางกวักครับ ด้านหลังเป็นเต่าครับ ยันเต่าครับ เหรียญพระแม่นางกวักเก่าครับหล่อโบราณครับ มี2องค์ครับองค์ที่2ครับเป็นเหรียญ อาจารย์ฟั่นอาจารโลครับ หลังอักขระเลขยันต์ครับ เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับ รายการที่40ก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อมันนุ่มนุ่มเนียนเนียนเลยครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ สวยงามอย่างนี้ก็200 บาทครับ รายการที่41ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะออกวัดห้วยเขนครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับมี2องค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ สวยๆคมๆเก่าๆเลยครับก้นตัวอุครับ หลวงพ่อเงินหล่อโบราณวัดห้วยเขนครับ รายการที่42ครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาหลวงพ่อเงินครับ น่าจะออกวัดทุ่งน้อยครับ รายการที่43ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับเนื้อออกเนื้อกระยาศาสตร์เลยครับ รายการที่44ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ องค์นี้แก่ทองครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่45ก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเนียนๆเลยครับ ด้านหลังต่อโค้ดภาษาจีนครับ สวยสวยแก่งแก่งแน่นแน่นเลยครับ รายการที่ 46 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ โค้ด 82 ครับ ล่ำล่ำเลยครับ หล่อหล่อและล่ำล่ำ handsome เลยครับ หล่อ perfect เลยครับ มี2องค์ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่ 47 ก็เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ บางๆเลยครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ สมเด็จบางนางหนาครับเข้าตำราครับ รายการที่ 48 ครับ น่าจะเป็นแร่ครับหรือเป็นเหล็กไหลครับ เลี่ยมกรอบเก่าโบราณครับ กรอบเก่าแตกลายงาเลยครับ เก่าไม่เก่าครับดูกันเอาเองครับ เก่าเก่าครับ มี2องค์ครับองค์ที่2ครับ เป็นหล่อโบราณเนื้อชินครับ พิมพ์เสียนโล้นครับ หล่อโบราณพิมพ์สองหน้าครับ สองเกอครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ รายการที่ 49 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์ครับ เนื้อมันๆเลยครับ แน่นๆเลยครับ ดูแล้วเล้าใจครับ200 บาทจัดไปครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ องค์ที่สองครับ เป็นเหรียญจอบหล่อโบราณครับ เหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับ เลี่ยมกรอบเก่าพร้อมบูชาเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆ ไปครับ พระสวยๆ วันหยุดพักผ่อนครับ สวยงามยามเย็นๆ ครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ ขอบคุณครับ